ง
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเลย
หนูจะไปยังไงเล่า
มุดไปด้วยมุดไปด้วยเอามุดขึ้นไป มุดขึ้นไป
ยายอย่าบูลลี่
มุดไปไม่ทันใช่ไหม เอาดำขึ้นไปเลย
ตุ้มเมง
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเลย
หนูจะไปยังไงเล่า
มุดไปด้วยมุดไปด้วยเอามุดขึ้นไป มุดขึ้นไป
ยายอย่าบูลลี่
มุดไปไม่ทันใช่ไหม เอาดำขึ้นไปเลย
ตุ้มเมง
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเลย
หนูจะไปยังไงเล่า
มุดไปด้วยมุดไปด้วยเอามุดขึ้นไป มุดขึ้นไป
จะไปอุ้มเลยหลังยอกเปล่าๆอ่ะ
ไปดำไปดำไปเที่ยว
ก็แค่70เท่าไหร่โลเราไม่รู้
หลังยอกก็ไม่คุ้ม
ยายอย่าบูลลี่
มุดไปไม่ทันใช่ไหม เอาดำขึ้นไปเลย
ตุ้มเมง
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเลย
หนูจะไปยังไงเล่า
มุดไปด้วยมุดไปด้วยเอามุดขึ้นไป มุดขึ้นไป
จะไปอุ้มเลยหลังยอกเปล่าๆอ่ะ
ไปดำไปดำไปเที่ยว
ก็แค่70เท่าไหร่โลเราไม่รู้
หลังยอกก็ไม่คุ้ม